สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับวันนี้พบกับบ่าวเดชพากินเที่ยวครับพี่น้องครับวันนี้ได้พี่น้องเอ้ย แม่มันได้นี่พี่น้องพี่ อู้ฮอนฮอนฮอน พี่ครับ มามาครับมาอืมแต่แสบคักบัดนี้ อ๋อสอนก็ลืมมาพี่น้องตอนนี้สิละ เอียนพี่น้องเอียนมาครับมา อืมครับ ตัวนี้ยังเปียงเลย เกียวตี เลยพี่น้องเด้อเจอกันครับ อืม อืม อู้ สุดยอดของปลาคือเอียนพี่น้องเอ้ย อืมครับพี่ปาดตัว อืม อืม จุ่มแก้วเลยครับนี่ หมดมัน อืม เปื่อยไป เปื่อยดีดี อืม อู้หวานพี่น้องเอ้ย เนี่ยเป็นมันหวานครับ เอ้ย อืม พี่น้อง เอา อืม จับครับ ต้มสูตรเด็ดพี่น้องไม่มีกินข้าวเลย หอม ก็กินตู้บ้านเฮา นี่อีก เน้นๆ มามา อืม อืม กลางกลาง อืมไหลไหลไหล ไหลปกเขาไหลปกเขา นี่ครับ ว้ายบ่ได้กินซ้ำว่าบ่ หมื่นครับหมื่น อืม โอ้ยแซ่บเมี่ยง <laughs> โอ้ยจะคำมึงพี่น้องเอ้ย ย่านฝนมาอีกขึ้นมือว่านอืม ดี โอ้ยเปื่อยดีครับครับ เปื่อยดี อืม อ๋อ จับครับ กินต่อพี่น้องอืมพอมักมักเลย เอาพี่น้องครับคลิปนี้ครับ ปลาไหลครับเป่งๆเลยพี่ พี่ ไว้นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ